สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kie's Reptile สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการ Unboxing เจ้า isopod กัน ซึ่งกี้จะเอามาใส่ในตู้ของกากอยนะคะ ซึ่งกากอยเนี่ยก็อยู่ข้างในนี้เลย นี่เห็นไหม กากอยนะคะก็จะเป็นตุ๊กแกที่สามารถเกาะกำแพงได้ สามารถกระโดดได้ แต่ว่าไม่สามารถส่งเสียงร้องได้นะ อันนี้เดี๋ยวกี้จะพยายามจับออกมาให้ดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นไหมนะ เนี่ยน้องก็ซ่อนอยู่หลังใบไม้นะคะ ไม่ยอมให้จับเลย อันนี้ก็จะเป็นน้องแบบใกล้ๆนะคะ ถ้าดูจากสีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกลมกลืนกับธรรมชาติเนาะ สำหรับกากอยนะคะ กี้ได้จัดตู้เป็นแบบ Bioactive เนาะ ซึ่งสิ่งสำคัญของ Bioactive เนี่ยก็คือหน่วยทำความสะอาด ซึ่งกี้ได้ใส่เจ้าพวกสปริงเทลเอาไว้นะคะ หน้าตาประมาณนี้เลย ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนมดเนาะ ก็จะเป็นแมลงตัวเล็กๆสีขาวนั่นเองค่ะ สำหรับหน้าที่ของเจ้าพวกสปริงเทลมีอยู่ไม่กี่อย่างเลย อย่างแรกก็คือกินอึของกากอยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยที่เขาลุมกันอยู่เนี่ยก็คืออึของกากอยนั่นเอง สำหรับระยะเวลาที่เจ้าพวกสปริงเทลจะย่อยอึของกากอยหมดนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ บางทีอาจจะเร็วขึ้นกว่านี้นะคะ ถ้าสมมติมีสปริงเทลเยอะกว่านี้ ของกี้จะใส่ไปประมาณ 2 กระปุกนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดว่าแอบเยอะแล้วนะตอนนี้ คือเหมือนจะเลี้ยงสปริงเทลมากกว่ากากอยแล้วเนี่ย แต่ก็ยังไม่พอนะคะ เพราะว่ากี้ได้ทำการซื้อเจ้าไอโซพอดมาเพิ่ม เป็นเหมือนแบบว่ากำลังเสริมเนาะ ก็จะเป็นไอโซพอด คือไม่แน่ใจสายพันธุ์นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นมูริน่าบูหรือเปล่า ก็ถ้าสมมติมีใครรู้ว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นสายพันธุ์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะ สำหรับไอโซพอดที่ได้มาเนี่ยก็จะอยู่ในนี้เลยเห็นไหม ก็จะเป็นตัวเล็กๆ แล้วก็มีลูกด้วย เอ้ย น้องมีลูกแล้ว เอ้ย น่ารักมากเลย ก็ถ้ากะจากสายตาข้างนอกนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไอโซพอดในกระปุกนี้เนี่ย ไหนจะตัวเล็กๆที่เพิ่งเกิดมาอีก ก็รู้สึกว่าค่อนข้างคุ้ม <laughs> เราขุนให้เขาโตอีกหน่อยก็น่าจะบูมได้เรื่อยๆนะคะ นี่ โอ้ย โอ้ มันมีตัวเล็กอยู่เกาะอยู่ด้วยนะคะ เดินมาอีกแล้ว ว่าไงเจ้าหนู อยากย้ายบ้านละสิ ก็อันนี้ก็จะเป็นการสำรวจภายนอกนะคะ คือกี้ไม่อยากจับมากอะเดี๋ยวนี้เราจะปล่อยน้องเขาไปในตู้แล้วนะ อันนี้ไม่กล้าหนีบนะคะ กลัวน้องขิด เห็นไหม นี่เดินไวซะด้วย โอเค เดี๋ยวกี้จะค่อยๆเคาะลงไปเนาะ ลงพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวกี้จะย้ายที่เหลือนะคะ เข้าตู้ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
3 days later.
ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มานั่งนึกว่าทั้งหมดมีกี่ตัวนะคะ ก็นึกไม่ออกเพราะจำไม่ได้ <laughs> งงมาก แต่ว่าเห็นน้องๆได้เดินก็รู้สึกแฮปปี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาอัปเดตนะคะ ว่าหลังจากใส่ไอโซพอดแล้วเนี่ย มันย่อยไวขึ้นไหม หรือว่าน้องจะรอดหรือว่าจะร่วงเนี่ย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าหรือ 2 อาทิตย์เนี่ย ขอกี้สังเกตการณ์ก่อน แล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกัน สำหรับใครที่อยากรู้วิธีเลี้ยงกากอยนะคะ เดี๋ยว EP หน้า ไม่ใช่สิ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวกี้จะพยายามทำข้อมูลเจ้าตัวนี้เนาะ ก็ฝากติดตามด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Kie's Reptile ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ